สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ ถ้าเราลองเงียบไปบ้างอ่ะ เขาจะทำยังไง โอ้ <laughs> สำหรับคนที่มีคนคุยนะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเราชอบชอบอยู่นะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบแฟนก็แล้วแต่นะ อยากรู้ว่าถ้าเกิดเราลองเงียบบ้างอะนะ เออ นะ <laughs> เขาจะทำยังไงนะ เขาจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่กันนะคะ เดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ หมอขออนุญาตเลือกกองไพ่ไว้ก่อน กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่เนาะ ถ้าเราลองเงียบบ้างเนี่ย เขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมามาทำนายกันนะคะ มีให้เลือกทั้งหมดสี่กอง ก่อนที่จะเลือกเนาะ ทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะคะ ของการทำนายเนาะ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่น หรือสบายใจก็ได้นะคะ ใครที่ยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยเนาะ ส่วนใครที่โอเคแล้วนะ หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่สามออกไป ส่งกระแสจิต ขอดูพลังงานของเขาหน่อย คนที่กำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้ ถ้าเราลองเงียบไปบ้างนะ เขาจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะใครที่ยังไม่ได้เนาะ กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้ว หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจหนูมากที่สุดเลยนะคะ ในหัวข้อที่ว่าถ้าเราเงียบไปบ้างเนี่ย เขาจะเป็นยังไงเนาะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ หากรู้สึกสับสน ทำสมาธิใหม่ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับหลับตานะคะทำสมาธิไปอีกสักครู่หนึ่งจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิหรือรู้สึกสบายใจ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากทำแล้วยังสับสนอีก อีกเนาะ ลอง ลองทำอีกสัก สองสาม รอบหรือ สามสี่ รอบนะคะ ถ้าทำแล้วมันก็ยังสับสนอยู่ดี แสดงว่าพลังงานของหนูอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองเนาะ เพราะนั้นฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ ไล่ไปตามลำดับนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะ มาดูกันว่า ถ้าหนูเงียบไปบ้าง ถ้าเราลองเงียบไปบ้างเนี่ย เขาจะเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานหน่อยจ้ะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ ถ้าเราลองเงียบไปบ้างเนาะ ดูเหมือนกับว่าใจคอไม่ดีละ ใจคอไม่ดีแล้ว ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะ ขอบคุณครับ ลูกให้ดอกไม้อะ แม่จะทัดหูไว้ โอเคไหมครับ ขอบคุณนะครับ สวยไหม สวยไหมครับ
สวยครับ
ขอบคุณครับ <laughs> เห็นไหมคะ อ่ะ อาจจะมีดอกไม้นิดนึง เพราะว่าลูกเสียบให้นะ โอเคนะ โอเค อ่ะ ลูกเอาดอกไม้มาให้ <laughs> อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อย เขาจะว่าอย่างไรบ้าง โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ ถ้าคุณนิ่งเงียบไปบ้างนะ ต้องบอกเลย ถ้าคุณลองเงียบไปบ้างนะ อยู่ไม่สุขเลยจ้ะ เฮ้ย เวลาคุณเอาจริงคุณน่ากลัวนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณลองเงียบไปบ้างนะ หรือหากคุณลองนิ่งกับเขาบ้าง ต้องบอกเลย ใจคอเขาไม่ดีเลยนะ มีโอกาสเหลือเกินว่า เขาน่าจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะรั้งให้คุณอยู่ หรือเพื่อที่จะทำให้คุณสบายใจแน่ๆ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเวลาคุณเอาจริงคุณน่ากลัวมาก ถ้าคุณลองนิ่งเงียบไปบ้าง ต้องบอกเลยใจคอเขาไม่ดี เขากลัวคุณทิ้งนะเนี่ย ดูจากพลังงานตรงนี้กลัวจะเสียคุณไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณลองเงียบดูบ้าง ต้องบอกเลยเขา take action แน่นอน เขาจะเข้าหาคุณมาง้อมาขอคืนดีหรือมาพูดคุยกับคุณมาเคลียร์ใจกับคุณแน่ๆ เขาจะไม่ยอมให้ความสัมพันธ์มันเงียบแบบนี้แน่ๆแน่นอน ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณมันของจริง ถ้าคุณนิ่งเงียบไปบ้าง หรือถ้าเกิดคุณเอาจริงขึ้นมาต้องบอกเลยมีร้องไห้มีน้ำตานะจ๊ะเขาอะดูจากพลังงานตรงนี้ไม่ยอมเสียคุณไปแน่นอนนะ กังวลใจไม่สบายใจ ร้อนรนทนไม่ได้ ทนไม่ไหวทนไม่อยู่หรอกนะ มีโอกาสว่าเขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะ อาจจะง้อขอคืนดีหรือกลับมาเคลียร์ใจกันพูดคุยกันปรับความเข้าใจกัน เขาจะนิ่งนอนใจไม่ได้เลย เพราะเขากลัวจะเสียคุณไป เพราะเขากลัวคุณจะทิ้งเขาค่ะ โอ้นะ เพราะฉะนั้นรู้ตัวเองไว้เลยว่าคุณมีคุณค่ามากพอ แล้วต้องบอกเลยว่าคุณมีความน่ากลัวในตัวเองสูง ยิ่งคุณเอาจริง ยิ่งน่ากลัวนะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกเลยหากคุณลองนิ่งเงียบไปบ้าง เขาสะทกสะท้านแน่นอน ไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือแน่ๆ take action แน่ๆ ง้อคุณแน่นอนเนาะ เออ ใครรักคุณนายอยู่คุณนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมา ต่อมานะคะ อ่ะ มาถึงกองที่สองกันบ้างนะคะ มาดูกันว่าถ้าคุณนิ่งเงียบไปนะคะ หรือลองเงียบดูบ้างเนี่ย เขาจะเป็นอย่างไร ว้าว น่าสงสารมาก น่าสงสารมาก นี่ ถ้าคุณลองเงียบดูบ้างนะ ต้องบอกเลย เขาจะสมสารกลับมาหาคุณค่ะ โอ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาทุกข์ใจแน่นอน เขาอยู่ไม่สุขแน่ๆ ถ้าเกิดคุณลองเงียบดูบ้าง ต้องบอกเลยถึงทีของคุณแล้ว เกมพลิกแล้วนะ มันจะไม่ใช่คุณที่ต้องตามเขาต้อยต้อยต้อยแล้วเขาเนี่ยแหละจะกลับมาตามคุณต้อยต้อยต้อย เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาจะลนลานลุกลี้ลุกลนนะ ทนไม่ไหวทนไม่ได้แน่นอน ดูจากพลังงานตรงนี้ โอ้โห ถ้าคุณลองเงียบดูบ้างนะ ต้องบอกเลย เขาสมสารกลับมาแน่ๆนะ แล้วมีโอกาสว่าเกมจะพลิกเลย จากที่เขาไม่ค่อยสนใจคุณ เขาจะกลับมาสนใจคุณ จากที่คุณต้องคอยตามเขา เขาจะกลับมาวิ่งตามคุณค่ะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าอิทธิพลของคุณจะทรงพลังมากค่ะ คุณลองเงียบไปบ้างค่ะ คุณลองนิ่งบ้าง หากคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น คนที่จะต้อง กระวนกระวายใจไม่สบายใจไม่ใช่คุณและจะเป็นเขา ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย พอคุณนิ่งเงียบบ้าง เขาจะสำนึกแล้ว นะ รู้แล้วว่าถ้าการไม่มีคุณอยู่เนี่ยชีวิตมันไม่ไม่มีความสุขขนาดไหน เขาจะทนไม่ไหวร้อนรนทนไม่ได้แน่นอน แล้วมีโอกาสว่าจะง้อนะ กลับมาขอคืนดีแล้วจะกลับมาดีกับคุณกว่าเดิมด้วย เออ เกมจะพลิกทันที ถ้าเกิดคุณเอาจริงขึ้นมาต้องบอกเลย ถ้าคุณลองเงียบดูบ้างนะ โอ้โห เขาทนไม่ไหวแน่นอนนะ เศร้าซึม เศร้าซึมนะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ มีโอกาสเหลือเกิน ถ้าคุณลองเงียบขึ้นมาจริงๆ หรือลองเงียบดูบ้างนะ ตัวเขาเองอ้างว้างแน่นอน แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าจะกลับมาง้อขอคืนดี เกมจะพลิกสถานการณ์จะพลิกเลย จากที่คุณตามเขา เขาจะวิ่งตามคุณ จากที่คุณต้องคอยแบบว่า ไถ่ถาม หรือว่าต้องคอยแบบว่า เอ่อตามเดินตามเขาอยู่ตลอดเวลานะ เกมพลิกเลยเขาจะกลับมาเดินตามคุณ หรือวิ่งตามคุณนะ จะมา take care ดูแลเอาใจใส่คุณมากเป็นพิเศษ เพราะลึกๆแล้วต้องบอกเลย เขากลัวจะเสียคุณไปนะ และเขารู้ดีว่าคุณเป็นคนที่มีดีมากมายขนาดไหน เขารู้ดีว่าเขาจะหาคนดีๆแบบคุณเนี่ยได้ยากแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณลองเงียบดูบ้าง ลองไม่สนใจ ลองไม่ใส่ใจเขาดูบ้างเนี่ย ต้องบอกเลยเขารู้สึกนะ สำนึกนะ เออ สำนึกนะ แล้วก็รู้สึกด้วยนะ แล้วก็จะรู้สึกตัวทันทีด้วย และจะกลับลำทันทีนะ เกมจะพลิกทันที เขาจะกลับมาให้ความสนใจ มาใส่ใจคุณ หรือว่ามาดูแล take care เอาใจใส่คุณมากกว่าเดิม เพราะว่าเขาไม่อยากจะเสียคุณไป เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาเสียคุณไปนะ เขาเสียคนดีๆไปจากชีวิตแน่ๆ โอ้ เนาะใครรักคุณนายคุณนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ เหลืออีกสองกองก่อนอื่นขอดื่มน้ำก่อนนะ กระหายกระหายนะ กระดกแรงไปหน่อย <laughs> โอ้ยเกือบน้ำจะเข้าหน้าเข้าตาไปหมดเลยนะ อืม โอเคมา สู่กองที่สาม นะ มาดูกันว่าถ้าเกิดว่าคุณลองเงียบไปบ้าง เขาจะเป็นอย่างไร หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เอาล่ะ ถ้าคุณเงียบไปบ้าง สิ่งแรกเลยที่เขาจะทำ คือทบทวนก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมอยู่ๆเราถึงเงียบไป ทำไมอยู่ๆคุณถึงเงียบไป มันเกิดอะไรขึ้น เขาทำอะไรผิดหรอ หรือมันเกิดอะไรนะ มันอันดับแรกเลย step ของเขาคือการทบทวนตัวเองก่อน ถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบไป เขาจะกลับมาทบทวนตัวเอง อืม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ เขาทำอะไรผิด เขาทำอะไรที่ไม่ดี หรือเปล่า มันเกิดอะไรนะ มันจะเป็น step นี้ก่อนเลยอันดับแรก อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร ดูจากพลังงานตรงนี้ ถ้าเกิดคุณนิ่งเงียบไปเนาะ step ที่สองต่อมานะ เขาอาจจะมาส่องโซเชียลคุณนะ ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไร คุณจะโพสต์อะไรลงโซเชียลหรือเปล่านะ เออ เพื่อที่จะได้เป็น guideline ให้เขา ให้เขาได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆคุณถึงเงียบไป อยู่ๆถึงคุณถึงเงียบหายไป อยู่ๆถึงคุณถึงนิ่ง นิ่งไปนะ เออ แล้วดูจากพลังงานตรงนี้ ดูดวงจ้ะ ดูดวง มีโอกาสเหลือเกินถ้าคุณเงียบหายไป เขาดูดวงแน่ เช็คก่อนนะ ว่าคนนี้เป็น step step เหมือนกันเนาะ พูดถึงนะ คือมี step ของการของการแบบรีวิวนะ รีวิวนะ เออ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันดับแรกทบทวนตัวเองก่อน สถานการณ์ช่วงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมอยู่ๆคุณถึงเงียบไปถึงนิ่งใหม่ ทำไมคุณถึงเงียบ เงียบไปนิ่งไป ทำไมมันดูแปลกๆ รีวิวตัวเองก่อน ทบทวนตัวเองก่อนว่ามันเกิดอาการอะไรเกิดขึ้นบ้าง สอง เช็คโซเชียลก่อน คุณโพสต์อะไรบ้าง คุณรู้สึกอะไรยังไง เสือไก่โก้งนะ เช็คก่อน เช็คออนไลน์ก่อน step ที่สาม ดูจากพลังงานตรงนี้ เช็คดวงก่อน เช็คดวงก่อนนะ เออ ดูก่อนว่า เอ๊ะ ให้แม่หมอ พ่อหมอช่วยดูหน่อยนะ เขารู้สึกยังไงอะคุณตอนนี้ ทำไมอยู่ๆเขาถึงนิ่งเงียบหายไป มันเกิดอะไรขึ้น เช็คดวงก่อน เช็คดวงก่อน step ของเขานะ และ step ต่อไปของเขาจะทำอย่างไร ขอดูพลังงานหน่อยสิ เอาล่ะ step ต่อมาเมื่อเขารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนกับว่าเขาจะมาง้อขอคืนดีกับคุณนะ จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้ เอ้ย คุณมีอิทธิพลต่อเขานะ เขาแคร์ความรู้สึกของคุณนะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ย เออ มันเหมือนกับว่าคุณมีอิทธิพลต่อเขามากนะ และเขาก็ แล้วเขาก็ดูแคร์ความรู้สึกของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณลองนิ่งเงียบดูบ้าง เขาเขาก็จะเช็คตาม step อย่างนี้เลยนะ แล้วก็มีโอกาสว่าจะกลับมาปรับปรุงตัว หรือว่าทำตัวให้น่ารักขึ้นให้ดีขึ้นนะ เออ จะ take care ดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นนั่นเองเนาะ เออ เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่านะ หากคุณลองเงียบดูบ้างนะ หากคุณเลิกวิ่งตามเขานิ่งบ้าง เงียบบ้าง ไม่สนใจเขาบ้างเนี่ย เขาจะเป็นอย่างไร step ที่หนึ่งที่เขาจะทำคือเขาจะกลับมารีวิวตัวเองก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เขาทำอะไรผิด เขาทำอะไรไม่ดีหรือเปล่านะ เขาจะมารีวิวก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆคุณถึงนิ่งเงียบไป ทำไมคุณถึงไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อน ทำไมเขาถึง ทำไมคุณถึงดูแบบเฉยๆกับเขา มันเกิดอะไรรีวิวตัวเอง step ที่สองต่อมาสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะส่องโซเชียลมีเดียของคุณ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาส่องคุณ เขาอยากจะรู้ว่าคุณน่ะโพสต์อะไรบ้าง คุณรู้สึกอะไร มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ แล้วคุณรู้สึกอะไรอย่างไรแบบไหน เขาจะรีวิวคุณก่อน ว่าคุณรู้สึกอะไร คุณคิดอะไรอยู่ step ที่สามเขาจะมาดูดวงค่ะ เขาจะไปดูดวงเช็คดวงกับพ่อหมอแม่หมอทั้งหลายนะ อยากจะรู้หัวใจความรู้สึกของคุณว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะ เออ คุณคิดอะไรอยู่รู้สึกอย่างไรนะ เป็นอะไรทำไมถึงนิ่งเงียบ มันเกิดอะไรขึ้น รู้สึกไม่โอเคอะไรกับเขานะ น้อยอกน้อยใจงอนอะไรนะ รู้สึกอย่างไรนะ step สุดท้ายต้องบอกเลยกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น หากคุณนิ่งบ้างเงียบบ้างไม่ตามเขาบ้าง เขาจะรู้แล้ว เพราะเช็คมาทุกอนูแล้ว เช็คตัวเอง เช็คคุณ เช็คดวง เช็คมาหมดแล้ว รู้แล้วว่าสิ่งที่ทำให้คุณนิ่งเงียบไปคือความรู้สึกไม่สบายใจกับความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ค่อยสนใจคุณ ไม่ค่อยแคร์คุณ เขาจะรับรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วดูเหมือนกับว่าคุณมีอิทธิพลต่อเขานะ นั่นหมายความว่าเขาเมื่อรับรู้นะ หรือว่ารีวิวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแน่ชัดแล้ว เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณแล้วก็ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น จะสนใจคุณมากขึ้น ใส่ใจคุณมากขึ้น take care ดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นนั่นเอง เออ ใครรักคุณนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะกองสุดท้ายแล้วจ้านะมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบไปบ้างเขาจะทำอย่างไรจะเป็นอย่างไร ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณนิ่งเงียบไปบ้างเนาะเศร้าซึมเหมือนกันนะเศร้าซึมเหมือนกันนะคะเออดูมีความเศร้าซึมมีความรู้สึกไม่สบายใจอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร คนนี้ดูดูจะดูทีท่าจะดูทีท่าของคุณไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาใครจะง้อก่อนกันนะเนี่ยเออเพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณนิ่งเงียบไปบ้างอะ ความรู้สึกของเขาเขาก็จะดูทีท่าของคุณก่อนอืม เขาจะดูทีท่าของคุณก่อนถ้าคุณนิ่งเงียบไปบ้างคนนี้เป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้า take action อะไรเท่าไหร่เลยนะเออต้องระวังนิดหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบไปบ้างนะคะถามว่าเขาจะเป็นยังไงเขาเศร้าซึมเขาไม่สบายใจหรอกนะแต่เขาก็จะดูทีท่าของคุณไปก่อนอะเออแล้วถ้าเกิดว่าดูทีท่าของคุณแล้วคุณไม่แบบ react อะไรกับเขานะมีโอกาสว่าเขาก็จะนิ่งเงียบเหมือนกันนะนิ่งเงียบในที่นี้คือทำใจนะเป็นคนทำใจ เออแล้วเหมือนกับว่าอย่างที่บอกไปไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาใครจะแบบ take action ก่อนกันไปไปมากลายเป็นว่าถึงคุณนิ่งเงียบไปคุณก็อาจจะเป็นฝ่ายที่จะต้องแบบว่า จะต้องแสดงอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขารับรู้ว่าเราอยากจะให้เขาง้อน่ะเพราะไม่งั้นคนนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะเออเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะพอเห็นเรานิ่งเงียบไปก็ทำใจเฉยเลยนะแทนที่จะ take action อะไรบางอย่างนะไม่กล้าเออกลายเป็นว่าพอเขาเห็นคุณนิ่งเงียบเห็นคุณเฉยๆเห็นคุณไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเขาเขากลัวเขากังวลเขาไม่เขาก็จะเศร้าซึมไปเลยนะก็จะไม่กล้า take action อะไรเลยนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบไปเขาก็จะเงียบเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงนะ อยากให้ง้อไหมหรืออยากให้ทำอะไรเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเลยนะโอ้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณลองเงียบดูบ้างเนี่ย เขาก็จะเงียบเหมือนกันนะเออแต่ว่าถามว่าเขาสบายใจไหมไม่ได้สบายใจนะไม่สบายใจหรอกนะแต่ก็จะจะนิ่งเงียบนะอืมนะเออจะนิ่งเงียบนะจนกว่าคุณจะแสดงออกให้เขารับรู้ว่าเออคุณอยากให้เขาง้อนะคุณอยากให้เขาทำอะไรนะเขาถึงจะทำถ้าคุณไม่บอกนะคนนี้ซื่อมากนะเออพูดแบบอันนี้ก็คือซื่อบื้อนิดนึงนะก็คือแบบไม่รู้เลยว่าคุณต้องการอะไรแล้วก็จะอยู่เงียบๆนิ่งๆของเขาไปอย่างนั้นน่ะเออเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เขาง้อให้เขาทำอะไรต้องบอกเขาตรงๆนะคนเนี้ยไม่งั้นน่ะซื่อมากไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เลยว่าคุณต้องการให้เขาทำอะไรไม่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นคนสำหรับคนนี้นะถ้าคุณอยากให้เขาง้ออยากให้เขาทำอะไรคุณต้องบอกเขาไปตรงๆนะคะเพราะไม่งั้นคนนี้เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยซื่อบื้อนะเออเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะถ้าอยากให้เขาทำอะไรต้องบอกเขาตรงๆเพราะถ้าไม่บอกเขาเขาจะไม่รู้เขาจะนึกเขาเขาก็จะเงียบๆของเขาอย่างเงี้ยเออเพราะเขาแบบ เหมือนคิดไม่ได้น่ะว่าควรจะต้องทำอะไรอย่างไรนะเออคิดไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากให้อยากจะให้เขาง้ออยากจะให้เขาทำอะไรบอกเขาไปตรงๆเถอะค่ะไม่ต้องเลือกเงียบหรอกเพราะถ้าเงียบไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเขาต้องเขาผิดอะไรเขาต้องทำอะไรเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณลองเงียบดูมากเขาก็จะเงียบเหมือนกันนะจ๊ะเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาผิดอะไรแล้วเขาต้องทำอะไรหรอแล้วเขาจะต้องทำตัวอย่างไรหรอเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเงียบง้อหน่อยก็ต้องบอกให้เขาง้ออีกเพราะไม่งั้นเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาควรจะต้องง้อไม่รู้อะไรเลยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะสำหรับคนคนนี้นี่คือคำจำคำจำกัดความของเขาเลยนะจ๊ะเออใครทำนายก็รับไปใครไม่สบายใจก็วางไว้ตรงนี้เนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เนาะแต่ก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดเอ่อตรงนะ แต่ว่าไม่สบายใจก็วางไว้แล้วก็ให้ไปฟังคำทำนายที่เราสับสนในตอนแรกอีกทีหนึ่งนะเพราะมีโอกาสว่าคำทำนายนั้นอาจจะเป็นของคุณด้วยเหมือนกันนะแต่ใครสบายใจรับรู้ว่าเออใช่แม่นนะนะหรือว่าตรงนะก็อ่ะ ไม่ต้องรับคำทำนายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แค่รับคำแนะนำไปก็ได้นะคะเพื่อไปใช้ปรับใช้ในชีวิตก็ได้นะคะโอเคน่าจะครบถ้วนทั้งหมดสี่กองนะคะก็มี หลากหลายรูปแบบนะคะใครตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์บอกกันบ้างแชร์ประสบการณ์ความรักให้ฟังบ้างนะคะอยากอ่านเนาะนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย